ยินดีต้อนรับสู่วิหารเซนต์โซเฟีย หนึ่งในสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่และทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ตั้งอยู่ใจกลางเมืองอิสตันบูล ประเทศตุรกี วิหารแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในปี ค.ศ. 537 โดยจักรพรรดิจัสติเนียนที่ 1 แห่งจักรวรรดิไบแซนไทน์ เพื่อเป็นโบสถ์คริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ และเคยเป็นโบสถ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเป็นเวลาหลายร้อยปี ต่อมาในปี ค.ศ. 1453 หลังจากจักรวรรดิออตโตมันพิชิตกรุงคอนสแตนติโนเปิล วิหารแห่งนี้ถูกเปลี่ยนเป็นมัสยิดโดยสุลต่านเอสเมดที่ 2 ต่อมาในปี ค.ศ. 1935 รัฐบาลตุรกีในยุคของมุสตาฟา อาเมด อัตตาเติร์ก ได้เปลี่ยนให้เป็นพิพิธภัณฑ์ และสุดท้ายในปี ค.ศ. 2020 ถูกเปลี่ยนกลับมาเป็นมัสยิด แต่ยังคงเปิดให้ผู้เข้ามาเยือนได้สัมผัสประวัติศาสตร์ หนึ่งในจุดเด่นของวิหารเซนต์โซเฟียคือ โดมขนาดมหึมา ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง 31 เมตร และสูงกว่า 55 เมตรจากพื้น ถือเป็นผลงานทางงานวิศวกรรมชั้นสูงในยุคไบแซนไทน์ และเป็นต้นแบบของสถาปัตยกรรมอิสลามที่ได้รับอิทธิพลต่อมาหลายศตวรรษ ภายในวิหารเต็มไปด้วยภาพโมเสกทองคำที่สวยงาม แสดงถึงศิลปะไบแซนไทน์แบบดั้งเดิม แม้ว่าหลังจากเปลี่ยนเป็นมัสยิด ภาพบางส่วนจะถูกปกปิดเพื่อให้สอดคล้องกับหลักศาสนาอิสลาม แต่ปัจจุบันยังคงมีบางส่วนเปิดให้ชม นอกจากนี้ยังมีเสาหินอ่อนและเสาคอนกรีตขนาดมหึมาที่นำเข้ามาจากอียิปต์และกรีก รวมถึงหออาซานสี่หอที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยออตโตมัน เสริมให้วิหารแห่งนี้เป็นเอกลักษณ์ของการผสมผสานทางวัฒนธรรมและศาสนา ปัจจุบัน วิหารเซนต์โซเฟียไม่ใช่แค่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการผสมผสานวัฒนธรรมและศาสนา สะท้อนถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานหลายพันปี ถ้าคุณมีโอกาส อย่าลืมมาเยือนที่นี่ สัมผัสความงดงามและพลังแห่งกาลเวลาของวิหารเซนต์โซเฟียด้วยตนเอง